มาทุกคนมาฟังอันหนึ่งอันแนมเนาะค่ะ หลายคนที่ไปฟังเนื้อหาของการที่เฮามาอยู่เบลเยียมบ่หรือว่าต่างชาติทั่วๆไปนะคะ เพื่อนบ้านเฮาเอยเยอรมันเอยหรือว่าอันฮอลแลนด์เอยนะคะ เขาก็สิมีกฎหมายของเขาเนาะแล้วก็สิมีการขอเข้าสอบเนาะค่ะ แต่ของเบลเยียมนี่ก็มีคือกัน แต่กฎหมายตอนนี้ก็สิเริ่มเคร่งครัดขึ้นเนาะหลายๆคนอาจสิรู้และก็หลายๆคนที่มาใหม่ก็อาจสิบ่ทันได้รู้เพียงแต่ว่าบางอย่างเราก็ต้องรับรู้ไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะค่ะ แต่ที่แน่ๆเลย ที่ข่อยอยากสิมาบอกว่าทุกคนต้องผ่านหยัง รุ่นซุข่อยนี่มาอยู่ใหม่ๆเนาะทุกคนก็สิบ่ได้ผ่านหยังมากมาย Inburgering คือว่าความรู้รอบตัวก็บ่ได้ไปเรียนบ่ได้ไปศึกษา คือเขาสิวางแผนไว้ให้เราว่า การที่เรามาอยู่ประเทศนี้เราสิต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับการใช้ตัวจั่งใด การไปหาหมอจั่งใด การไปธนาคารจั่งใดนู่นนี่นั่น ติดต่อเรื่องเอกสารจั่งใด เขาก็สิบอกเราเรียบร้อย ขั้นตอนนี้คือเขาเรียกว่าความรู้รอบตัวนะ ที่เราต้องเรียนรู้ inburgering นั่นเองเนาะค่ะ แล้วบาดนี้อย่างที่สองที่เราต้องผ่านอีกนะคะ ก็คือการเรียนภาษาเขา เรียนความรู้รอบตัวเสร็จปุ๊บ คุณต้องอยู่ที่นี่ให้ได้ด้วยภาษาของเขา เขาปูไว้เลยเด้อค่ะสี่ระดับก็คือ อันถ้าไปสอบเนาะเฮาก็ตั้งแต่ 1.1 จนฮอด 4 นะ ถ้าผู้ใดเก่งที่สุดก็คือ ภายในระยะเวลา 3 เดือนเขาสามารถจัดการได้เรียบร้อย คือเขาหัวไวเขาก็เรียน แบบว่าบ่ต้องรออันนั้นอันนี้หลายอย่างเนาะ บางคนเขาเจ้าก็ให้ครูมาสอนเป็น private นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะที่เราให้ฟังนี่ก็คือ อยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจว่ากฎหมายคุมื้อเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะผู้ใดสิขอสัญชาติช่วงนี้เนาะค่ะ ก็คือกฎหมายเขาแน่นขึ้นอีก จะขอธรรมดาไม่ได้ คุณต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะไปขอเป็นสัญชาติเบลเยียมนั่นเองเนาะค่ะ ข่อยก็คือ lucky day ของข่อย ข่อยไปขอปุ๊บข่อยก็ได้ปั๊บ โดยที่ข่อยบ่ต้องได้เสียอิหยังมากมาย เฮาก็เสียแค่เขาเอิ้นว่าจั่งใด หัวข้อฉบับของเขาน่ะทุกคน ที่เราต้องไปเสียน่ะนะค่าบำรุงค่าอิหยังของเขานี่แหละนะค่าเอกสารแค่นั้นล่ะเนาะก็ประมาณ100กว่าเนาะค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้สำหรับคนที่จะไปขอ บอกเลยว่าจะต้องเสียเงินราคาประมาณ 40,000 บาทบ้านเรานะ ก็คือประมาณ1,000ยูโรคิดว่านะ ถ้าเงินขึ้นเรื่องลงนี่บ่แน่ใจ อยู่ประมาณ1,000ยูโรเนาะค่ะทุกคน อันนี้คือต้องเตรียมพร้อมไว้ เจ้าสิเรียนผ่านบ่ผ่านก็ตาม เจ้าสิไปขอจั่งใดก็ตาม เขาสิระบุไว้เลยว่าขั้นต่ำคุณต้องมาเสียตัวนี้ไว้เกย คือกันกับคนที่จะไปหย่าร้างก็ต้องเสียคือกันจั่งซี้ล่ะทุกคน นี่คือเขาประมวลออกมาข่อยเลยว่า โอ้ยเนาะยากขึ้นไปเรื่อยๆเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องซุมเจ้าสิอยู่ได้อยู่บ่นี่คือคำถามข่อยเดะแต่ว่าของข่อยนี่ข่อยก็คิดไว้แล้วนะสิเคิ่งทาง <laughs> <laughs> ข่อยสิไปได้ส่ำใดเนาะกับชีวิต จั่งว่า อิหยังก็แพงขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วก็คือออกมาเล่าเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดที่แบบว่ามาอยู่ในเบลเยียมแล้วบ่ทันได้รู้จักอันพื้นฐานอิหยังก็ต่างๆ เนาะ ให้คิดไว้ว่าเวลาเราไปอยู่ไสจั่งซี้ ให้พยายามศึกษาไว้ทีละน้อยทีละหน่อย ฟังไปโทรศัพท์เฮาเล่นอยู่คุมื้อนี่ล่ะ แล้วก็โทรทัศน์ที่เขาเปิดให้เฮาฟังรู้เรื่องแหน่บ่รู้เรื่องแหน่นะคะ หัวสักกินๆ ไปพร้อมนั่น นั่นละทุกคน เรียนไปโลดนะคะ บางเทื่อนี่ ข่อยโตข่อยเองมานี่ ข่อยก็บ่ได้เพอร์เฟกต์เด้ เฮ็ดอิหยังก็ตาม ข่อยพยายามเว้าให้พอได้รู้เรื่อง ข่อยพยายามเฮ็ดจั่งซั้น เพราะว่าหัวเฮาบ่ได้ดีคือจั่งผู้อื่นนะ หัวนี่บ่ก็คือไถไปเรื่อยๆ นี่ล่ะนะ เวลาเฮาไปเรียนไปอิหยังนี่ ก็พยายามแค่ว่าเฮาอายุอานาจั่งซี้มันเท่าใดแล้วนะ ข่อยก็เป็นคนที่ปลูกฝังมาว่าเรียนพอส่ำใดส่ำหนึ่งข่อยก็ต้องไปเฮ็ดงาน เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันหลาย อิหยังก็หลายกว่าที่เฮาคาดคิดไว้ ผลสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ข่อยพยายามเฮ็ดนั่นมันก็โอเคอยู่นะ ก็เข้าใจ กะว่าเข้าใจระดับหนึ่งน่ะนะทุกคน ก็สิว่าจั่งซั้นใดเนาะ จั่งใดก็ตามนะคะ ก็มาเว้าเล่าสู่กันฟังนี่ บอกเลยว่าก็อยากให้ทุกคนเนาะ มีการใช้ความสามารถเจ้าของเนาะค่ะ มาอยู่ของเขาแล้วก็คือ บ่แม่นว่าเฮาสิไปเบียดเบียนเขาหรือจั่งใด แต่ว่าข่อยอยากให้คนไทยทุกคนที่มาอยู่นี่นะ คือเก่งในตัวเอง เก่งจั่งใดบ่ อย่าให้เขาตั๋วเขาต้มเฮาได้ว่าอันนั้นก็บ่ได้ อันนี้ก็บ่ได้ ช่วงสุดท้ายที่ข่อยได้เรียนรู้คือการเรียนรู้คักๆ ก็คือการออกไปเฮ็ดงานด้วยตัวเองนี่แหละทุกคน หลังจากเรียน 3 ปีนะทุกคน ภายในระยะ 3 ปีข่อยก็ยังแล่นหน้าตามหลัง ชนซ้ายชนขวาอยู่ เพราะหยังบ่ เพราะว่าภาษาเขานี่มันคือเป็นหน่วยไข่อะทุกคน วนไปวนมา วนไปวนมาอยู่จั่งซั้นน่ะ ข่อย <laughs> จับถูไถยากนั่นน่ะ มันบ่คือภาษาอังกฤษ แต่ภาษาอังกฤษก็แนบมาแค่อันนี่ละ ประมาณคืบเดียวนี่ละทุกคน <laughs> ส่วนหลายก็ใช้ภาษารักมาอยู่ทางนี้น่ะ รักจั่งใด รักตามนั่นล่ะทุกคนนะ รักแหน่ไม่รักแหน่ก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะเว้าจั่งใดนั่นล่ะ ส่วนตัวของเฮา เฮาก็สิฮู้จักเองเนาะ <laughs> นี่ล่ะ ข่อยก็เลยอยากจะบอกจะเว้าสู่ฟัง บาดนี้ ด้วยที่ว่าข่อยไปเรียนน่ะนะ ทุกคน หม่องเรียนซุข่อยก็หายากยากดอก มาช่วงแรกๆ นั่นน่ะ หายากอีหลี ข่อยมาอยู่นี่ 6 เดือน 7 เดือน ข่อยบ่ทันได้หาหม่องเรียนได้ ข่อยก็นั่งเฝ้าเฮือนนี่ล่ะ เบิดอย่างข่อยก็ไปปั่นจักรยานเล่นนะ ย่างเล่นกับผัวแหน่ เพราะหยังบ่ เว้าภาษาบ่ได้ ไปไสบ่ได้เด้ทุกคน บัตรก็ยังเป็นบัตรสีเหลืองอยู่นั่นน่ะ นั่นมันยากแหน่จักหน่อยเด้อ แต่ว่าช่วงนี้นะ ข่อยเห็นหมู่พวกเนาะ น้องๆ เขาเจ้ามาน่ะ เขาเจ้าบ่ได้ว่ามาอยู่เลยเด้ เขาเจ้าแบบว่าไปๆ มาๆ ท่องเที่ยวซะก่อนนะ หาประสบการณ์ชีวิต อันนั้นคือใช้ได้นะ ใช้ได้เลยล่ะกับข่อยน่ะ ยิ่งแบบว่าเฮาไปอยู่ต่างชาตินี่ โอ้ มันก็อัตราเสี่ยงหลายเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาไปในกรณีที่แบบว่าไปเยี่ยมชมนี่ก็ ถ้าเฮามีหมู่มีพวกไปประเทศนั้นๆ ก็สิดีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าขัดสนอิหยังเขาสิติดต่อสถานทูตให้เฮาได้ทันที นั่นคือดีมากๆ เลยล่ะ แต่ว่าบางคนไปนี่ก็ถืกตั๋วถืกต้มก็หลายคือกันเด้ บ่แม่นว่าธรรมดาเด้ พอได้มาอยู่ในถึงจุดนี้แล้วก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจเนาะ เวลาเฮามาอยู่ทางนี้นั่น ถ้าเฮาสิเอาอิหยังให้มันได้นั่น เฮ็ดไปเลยทุกคน อย่างที่ข้อยได้ยินมาเนาะ ล่าสุดนี่มีหมู่ไปเฮ็ดงานนำเนาะทุกคนเนาะ เป็นคนทางประเทศเพื่อนบ้านเฮานี่ล่ะทุกคน ข้อยก็อุตส่าห์ถามเขาล่ะว่าเฮาแบบจั่งใดล่ะ เฮาเริ่มงานนำกันเนาะ มื้อแรก ถามเขาว่า เธอมาอยู่นี่จักปีแล้ว ว่าซั่น เขาก็ว่ามาอยู่ 16 ปีแล้ว เอ้า ถ้ามาอยู่ 16 ปีแล้ว ก็เลยเสนออีกทุกคน <laughs> ด้วยความที่เฮาต้องคุยกันแม่นบ่ ก็เลยถามเขาไปว่า เอา เธอบ่ได้เรียนภาษาบ่ เขาก็เฮ็ดแบบว่า บ่ ฉันบ่เรียนน่ะนะ บ่เรียน เพราะหยัง เพราะฉันบ่จำเป็น ผัวเลี้ยง เขาเว้าจั่งซี้เลยเด้ทุกคน ในแค่จุดนั้นข้อยก็เจ็บเดียดล่ะ แต่ว่าหากข้อยก็ต้องถามต่อ เพราะหยัง ข้อยพยายามเฮ็ดให้มัน polite ที่สุดในการที่พูดคุยไป เวลาพูดคุยจั่งซี้เนี่ย เรื่องจั่งซี้ บอกเลยว่า เฮาต้องรู้ ต้องรู้ว่าเขาอยากจะเปิดเผยกับเฮาบ่ หรือว่าเขาอยากจะแค่แบบว่าเลี้ยงแล้วก็ตัดผ่าน แต่ผลสุดท้ายเขาก็เว้า แต่ว่าคนเฮาเนาะ วางโตกับการวางโตของเฮานี่แหละ เขาก็อันนี้เฮาได้จั่งซี้นะ บาดนี้นางก็เลยว่า ที่ฉันต้องมาเฮ็ดงานนี่บ่แม่นอย่างอื่นดอก ฉันมีลูก มีลูกแล้ว ฉันบ่ได้อยู่กับผัวคือเก่า ผัวฉันก็บ่ได้ส่งเสียแล้ว โอ้ย ข้อยใจแป้วเลย อย่าหาเฮ็ดหาทำเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าชนชาติใดกะ มาอยู่เบลเยียมนี่ หรือว่ามาอยู่ต่างชาตินี่ ข้อยบอกเลยว่าเรียนจบแล้ว ให้ฟ้าวหางานทำเป็นประสบการณ์ชีวิตไปก่อน ปูพื้นฐานเจ้าของไปก่อน หลังจากนั้นค่อยว่ากัน ถ้าผัวสิเลี้ยง ให้ขยายความคำว่าเลี้ยงให้ได้เด้ เลี้ยงจนส่ำใด เลี้ยงจนเฒ่ามื้อตุ้ยบ่ หรือว่าเลี้ยงแค่ประมาณเวลา ถ้าประมาณเวลาคือเฮาต้องแยกจากกัน เจ้าต้องคิดไว้เลยว่าเฮาต้องฮักเจ้าของหลายๆ เพราะว่าเฮามานี่นั่น เฮามาอยู่โตเดียวๆ เด้ทุกคนนะ ผัวมีอยู่ก็จริง ผัวก็ได้แค่ผัว ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว เฮาต้องสอนเจ้าของให้ได้ว่าต้องยืนด้วยลำแข้ง แม่นเฮาเก่งปานใด สักมื้อหนึ่งเฮาก็ทรุดได้คือเก่า นี่ล่ะค่ะ ที่อยากจะบอกกันเนาะ นางก็เว้าให้ฟังแล้ว ข้อยก็บ่ถามต่อแล้ว ข้อยก็เลยแยกย้ายกันทำงานดีกว่านะ ก็เลยแบบ ดีใจนำที่เขายังตั้งหน้าตั้งตาที่ออกมาหาประสบการณ์ชีวิต แล้วก็คิดกับเลี้ยงลูกเนาะ นางก็บอกว่าแค่ โอ้ย ฉันนี่ก็ต้องทน งานก็บ่แม่นว่าฉันสิได้เลยเด้ ทุกมื้อนี้ฉันต้องจ้อง หน้าโทรศัพท์ เพราะว่าเวลาเฮาสมัครงานเรียบร้อยแล้ว เขาก็ต้องยอมรับเฮาแล้ว เฮาก็ต้องมาถาว่ามันสิให้มามื้อใดอีกต่างหาก นั่นล่ะค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่า คนเฮาเวลาน้ำขึ้นให้ฟ้าวตักตวง ตักแล้วแล้วก็ฟ้าวเก็บพร้อมนะ เก็บกำให้อยู่กับเจ้าของ ถึงเวลามันพลาดมาแล้ว เฮายังใช้ของเก่าตัวนั้นเฮาได้ แต่บางคนมานี่ก็บ่ได้ว่าผู้อื่นดอกเด้อ อันนี้ก็ถ้ามาแล้วนั่น ฮู้จักว่าชีวิตมันเป็นจั่งใด ให้ฟ้าวตื่นโต บ่แม่นว่าเฮาสิไปถม ถมหมู่ ถมหมู่ ผู้ใดบ่ดีกูสิถมมันลง บ่แม่นเด้ทุกคน ผู้ใดก็ตามที่มาอยู่นี่แล้วเก่งอยู่ในข้อของเขาทุกคน แต่เฮาพยายามเฮ็ดโตของเฮาให้ไปรอดปลอดภัยก็พอเนาะ มาเล่าสู่กันฟังแล้วสิฟ้าวหนีล่ะทุกคน ผู้ชายก็เฮ็ดงานอยู่เฮือน ข้อยก็ต้องฟ้าวเฮ็ดยังอยู่ยังกิน จักหน่อยก็ไปเฮ็ดงานอีก <laughs> นี่ล่ะค่ะชีวิตเมียฝรั่งอยู่ต่างแดน มาเว้าสู่กันฟังแล้วก็อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ บางเทื่อเนี่ย ถ้าผิดพลาดทางเทคนิคในการพูดคุยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องทุกคน ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ขอตัวละ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ